องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต จัดกิจกรรมน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ และพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เนื่องในวันพระราชสมภพ เพื่อให้ความสำคัญและสร้างการมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมของกลุ่มผู้สูงอายุจังหวัดภูเก็ต โดยมีนายเรวัต อารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานพิธีถวายพวงมาลาแด่พระบรมฉายาลักษณ์ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ประจำปี 2567 พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภา หัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่อบจ.ภูเก็ต รวมถึงชมรมผู้สูงอายุจังหวัดภูเก็ตทุกชมรม และประชาชนจังหวัดภูเก็ตเข้าร่วม เมื่อวันที่ 21 ตุลาคม 2567 ที่ผ่านมา ณ โรงแรมเดอะพาโก้ดีไซน์ภูเก็ต ภายในงานมีกลุ่มผู้สูงอายุในจังหวัดภูเก็ต ได้มาทำกิจกรรมร่วมกัน ได้พบปะแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และแนวทางการแก้ไขปัญหาสังคม เพื่อให้เกิดการรวมกลุ่มที่เข้มแข็งของผู้สูงอายุในจังหวัดภูเก็ต ให้เกิดความรักสามัคคี และความปรองดองสมานฉันท์ในสังคม รวมถึงการแสดงโชว์อย่างสนุกสนานของกลุ่มผู้สูงอายุในจังหวัดภูเก็ตอีกด้วย การรู้จักแยกแยะความดี ความเลว ความถูกต้องเหมาะสม เป็นสิ่งสำคัญมาก การมีชีวิตอยู่ในโลกได้ประสบความสำเร็จนั้น ต้องอยู่ในกรอบของความถูกต้องด้วย คำสอนจากสมเด็จย่า แม่ฟ้าหลวง อบจ.ภูเก็ต ดูแลประชาชน